สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูพี่biwในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กันนะจ๊ะ 2. มารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต ปัจจุบันผู้ใช้เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารเป็นจำนวนมาก ดังนั้นผู้ใช้ควรใช้ภาษาที่เหมาะสม และทำความเข้าใจเกี่ยวกับมารยาทในการติดต่อสื่อสาร 1. ใช้ภาษาที่ถูกต้องและเหมาะสมกับกาลเทศะ การสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต มักจะเกิดการย่อคำหรือดัดแปลงคำ ดังนั้นควรพิจารณาคำให้เหมาะสมกับคู่สนทนา 2. ใช้ภาษาที่สุภาพ ไม่ใช้คำหยาบ หรือไม่สื่อความหมายที่สร้างความไม่พอใจแก่คู่สนทนา 3. ไม่นินทาว่าร้ายผู้อื่น ไม่สนทนาในเรื่องที่ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายหรือเสื่อมเสียชื่อเสียง 4. ไม่ส่งจดหมายลูกโซ่ ไม่ส่งข้อมูลเท็จ และสร้างความรำคาญให้แก่ผู้อื่น 5. ไม่พาดพิงถึงความเชื่อ ไม่ลบหลู่หรือดูหมิ่น ชาติ ศาสนา และสถาบันมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ 6. เคารพในสิทธิและข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่น ไม่อ่านข้อความหรืออีเมลของผู้อื่น ไม่เผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น ไม่ใช้ข้อมูลของผู้อื่นในทางที่ผิด มาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะจ๊ะ แบบฝึกหัดที่ 4.3 หน้าที่ 102 แล้วก็แบบฝึกหัดที่ 4.4 หน้า 103 กันนะจ๊ะ มาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะจ๊ะ เด็กๆ จ้ามาดูแบบฝึกหัดที่ 4.3 กันนะจ๊ะ ให้ขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยม ข้อที่ปฏิบัติตามมารยาทในการติดต่อสื่อสาร ผ่านอินเทอร์เน็ต และกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยม ข้อที่ไม่ได้ปฏิบัติตามมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต พร้อมให้เหตุผล 1. การส่งอีเมลให้เพื่อน 9 คน โดยเนื้อหาอีเมลบอกให้ส่งต่อให้ผู้อื่นอีก 9 คน ข้อนี้ตอบผิด เพราะไม่ควรส่งจดหมายลูกโซ่ 2. กิ่งไม่ได้ลงชื่อออกจากระบบหลังจากเลิกใช้งานอินเทอร์เน็ต แก้วเห็นจึงลงชื่อออกจากระบบให้กิ่ง เพื่อที่ตนเองจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตต่อ ข้อนี้ตอบถูกเพราะเคารพสิทธิ์และข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น 3. มีเขียนบล็อกเรื่องศาสนาของฉัน ดีที่สุด เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ต ข้อนี้ตอบผิดจ้า เพราะไม่พาดพิงถึงความเชื่อ วัฒนธรรม และศาสนาของผู้อื่น 4. บาสใช้คำว่าเตง ในการสนทนากับคุณครูทางอินเทอร์เน็ต ข้อนี้ตอบผิดจ้า เพราะใช้ภาษาไม่เหมาะสมกับกาลเทศะ 5. บีตรวจสอบการใช้คำว่า ค่ะ นะคะ ค่ะ ถูกต้องก่อนส่งข้อความ ตอบถูกจ้า เพราะใช้คำได้ถูกต้องตามความหมายของคำจ้ามาดูแบบฝึกหัดที่ 4.4 กันนะจ๊ะนำข้อมูลที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่าง ของสิ่งที่ควรปฏิบัติ และสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติเกี่ยวกับมารยาทในการติดต่อสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตเขาก็จะมีคำมาให้นะลูกทั้งหมด 12 คำนะจ๊ะ แล้วลูกก็แบ่งคำที่ถูกและผิดนะจ๊ะ ในสิ่งที่ควรปฏิบัติและสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัตินั้นเรามาดูสิ่งที่ควรปฏิบัติกันก่อนนะจ๊ะ 1. ใช้คำสุภาพ 2. ภาษาถูกต้อง 3. เคารพสิทธิผู้อื่น 4. ใช้คำที่มีความหมายชัดเจน 5. คิดก่อนส่งข้อมูล 6. แบ่งปันความรู้นะจ๊ะที่มาดูในส่วนของสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ 1. ใช้คำย่อบ่อยๆ 2. พาดพิงศาสนา 3. ส่งจดหมายลูกโซ่ 4. เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว 5. นินทาว่าร้ายผู้อื่น 6. เผยแพร่ข่าวลือทำกันได้ไหมจ๊ะเด็กๆ ลองดูนะลูกนะ
คุณลูกก็ได้ทำแบบฝึกหัดกันเสร็จไปแล้ว สัปดาห์นี้เราพบเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้ลูกดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีจ้า